ดนตรีนี้อยากจะฟังมันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่ง ใส่หูฟังคนละข้างกับเธอ แล้วฟังเพลงเดียวกันในพระจันทร์จะตกดิน แสงอาทิตย์นี้คงไม่สว่างเท่าพระจันทร์ที่เรามองข้ามดวงดาว เธอก็รู้ว่าฉันเป็นคนแบบไหน ตอนที่เรานั่งดูท้องฟ้าและหมู่ดาว ฉันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มฝูงเหมือนหมู่ดาว ตัวอื่นฉันโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีใคร แต่เธอก็มารักคนอย่างฉัน ที่มันลอยถอยทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเป็นอ่าวใจ ทำอะไรก็ผิดพลาดเลยอย่างนั้น เธอจะเอาคนอย่างฉันคิดดีๆ ฉันไม่มีความรักให้เธอแบบเธอต้องการ เป็นแค่ชายธรรมดาที่เธอรู้ ธรรมดาแบบพิเศษใส่ใจ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะชอบกันไหม ถ้าเธอชอบกันแล้วมันก็คงจะดี เอาเป็นว่าฉันไม่ได้บ้านรวยมากมายเท่านั้น แต่อยากจะบอกเธอว่าให้รู้ว่าฉันชอบเธอจริงๆนะ อยากบอกให้รู้ตั้งนาน เก็บมานานแล้วนะ แต่ไม่ได้บอกสักคำ ไอ้คำรักเธอ อีกนิดเดียวฉันก็จะได้รักเธออีกครั้ง